สวัสดีครับพบกับช่องเซเบิลจแนรถยนต์พรีเมียมอีกแล้วครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาฝากพี่ๆกันนะครับ ข่าวดีคือวันนี้ผมมี Tesla Model Y นะครับ พร้อมส่งมอบคันที่อยู่ด้านหลังผมเลยครับอันนี้คือ Tesla Model Y นะครับสีเทานะครับสำหรับคนที่มองหา Tesla อยู่นะครับอยากจะจับจองครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบนะครับจองวันนี้ส่งมอบได้เลยทันทีนะครับติดต่อผมมานะครับผมจะทิ้ง เบอร์ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี นะครับ คิว อาร์ Code ใต้ล่างคลิปนี้นะติดต่อผมมาได้เลยครับเดี๋ยวให้พี่ๆมาดูใกล้ๆกันเลยครับว่าเจ้า Tesla Model Y นี้มีอะไรกันบ้างอันนี้คือหน้าตาของ Tesla Model Y นะครับต้องบอกว่าเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ เป็น เขาเรียกว่าเรานำเข้าจากเมกาเซี่ยงไฮ้นะครับเป็นฐานผลิตรถยนต์ของ Tesla เลยคือเมกาเซี่ยงไฮ้นะครับ นะครับตัวนี้พวงมาลัยขวานะเป็นพวงมาลัยขวานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน สำหรับหลายๆคนนะครับกังวลเกี่ยวกับ Tesla Model Y ว่าเฮ้ยประตูมันเปิดยังไงเดี๋ยวให้กล้องมาดูใกล้ๆครับให้กล้องมาดูใกล้ๆคือ Tesla เนี่ยเขาจะมีตัวคีย์การ์ดแบบนี้นะครับอ่ะเห็นไหมคีย์การ์ดเป็นเหมือน เป็น business card แบบนี้นะครับเป็นคล้ายเป็นนามบัตรตัวนี้นะครับอันนี้คือกุญแจของเขาเลยนะครับถ้าเกิดเราจะเปิดประตูนะครับแล้วก็ ไว้แบบนี้นะครับอันนี้คือล็อกนะครับสังเกตที่ตัว กระจกมองข้างนะอ่ะผมอีกครั้งหนึ่ง อ่าอันนี้คือเปิดได้เลยนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในเจ้า Tesla กันนะครับอ่ะหลายๆคนสงสัยนะครับว่า Tesla เนี่ย กระจกข้างนี่กระจกที่เป็นกระจกนะครับสี่บานเนี่ยจะเป็นสองชั้นนะให้ให้ให้กล้องมาดูกันได้ครับมันจะเป็นสองชั้นแบบนี้ จะไม่เหมือนกระจกทั่วไปเห็นไหมครับมันจะเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับอ่าส่วนข้างใน เดี๋ยวให้กล้องแพนเข้าไปใกล้ๆนะครับ ข้างในก็สามารถ control ควบคุม ที่หน้าจอได้เลยครับการเปิดปิดไฟการเปิดฝากระโปรงหน้ากระโปรงหลังครับการตั้งค่าต่างๆแม้กระทั่งพวกมัลติมีเดียต่างๆก็สามารถทำในที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรอบ นอกรถกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ตรง ท้ายกันหน่อย นะครับ ท้ายเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่มากสำหรับคนที่มองหาแบบขนสัมภาระต่างๆนะครับท้ายนี่ใหญ่มากนะ นี่ก็เป็นพวก พวกอุปกรณ์ safety ต่างๆที่เทสลาเขาแถมมาให้นะครับเป็นพวกป้าย ป้ายเตือนเวลารถเราเสียก็จะมีป้ายเตือนเอามาตั้งให้ได้นะครับอ่านะครับ ส่วนเบาะ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดบางคนอยากจะนอนในเทสลาแต่บางคนบอกนอนได้ไหมนอนได้ผมยืนยันว่านอนได้นะครับเรากดเบาะนะครับ เห็นไหมครับ เรื่องนี้มาหน่อย นอนได้เลยนะครับบางคนอยากจะไปนอนหรือตอนนี้แคมปิ้งกำลังมาแรงก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกัน นะครับอ่ามุมกว้างเนาะ นะครับ ส่วน บางคนสงสัยว่าเอ้ยแล้วชาร์จไฟตรงไหนนี่คือบริเวณที่ชาร์จไฟนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม เทสลาเนี่ยเขาสามารถชาร์จไฟได้ทั้งสองได้สองแบบคือ เอ ซี กระแสสลับแล้วก็ ดี ซี ชาร์จไฟบ้านได้หรือว่าชาร์จ ไฟที่เป็น fast charge ได้ตามสถานีชาร์จต่างๆนะครับอันนี้คือชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับบางคนไม่สะดวกก็สามารถใช้ไฟที่บ้านชาร์จได้ตรงนี้นะคือบริเวณที่ชาร์จไฟนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน สวยงามครับ โอเค ล้อขนาดยี่สิบนิ้วนะครับล้อเป็นขนาดละยี่สิบนิ้วนะเป็นล้อขนาดยี่สิบนิ้วนะครับเป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กตรงเนี้ยฝาครอบเนี่ยสามารถถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้นะนะครับเป็นล้อแม็กถอดออกได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดกระโปรงหน้าให้ดูนะครับเดี๋ยวกล้องรอสักครู่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราดูกระโปรงหน้ากันบางคนสงสัยว่าข้างหน้าเนี่ยมันสามารถบรรทุกสิ่งของได้ไหมก็ อย่างนี้เลยครับ เราจะมีช่องให้ใส่ของได้นะครับ อ่าใส่ของได้นะครับคือเน้นขนของเดินทางต่างจังหวัด ไกลๆครับบางคนของเยอะสัมภาระเยอะก็ข้างหน้านี่ก็ขนได้เช่นกัน นะครับอ่ะโอเคครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่สนใจเจ้าเทสลา คันนี้นะครับผมบอกว่าผมมีพร้อมส่งมอบหนึ่งคันนะครับคือสีเทาเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับอยากได้รับรถเลยก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยครับเซอร์เบิร์มจะไหนรุ่นพรีเมียมนะครับผมจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้นะครับเบอร์โทรติดต่อใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ส่วนราคาผมเปิดอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับย้ำนะครับ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท มีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับวันนี้เซเบิร์มจะไหนรุ่นพรีเมียมต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ